สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เขตต์ ฐานทัพรีบคอมเมนต์แฟนสาว เป็นพระเอกที่หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี กับพระเอกละครช่องหลากสีที่ฝากผลงานไว้บนจออย่างมากมายเลยทีเดียวอย่างเขตต์ ฐานทัพหลังอยู่ในวงการมากกว่า 20 ปี แต่ปัจจุบันเขาก็ได้ตัดสินใจออกจากช่องไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะอยากมีเวลาให้กับครอบครัว ซึ่งหนุ่มเขตก็ได้แต่งงานกับแฟนสาวคนสวยอย่างแนทเปรมิกา ที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมาหลายปี และตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจแล้วหนึ่งคนอย่างน้องดีจ้าที่มาเติมสีสันให้กับชีวิตคู่ หากใครได้เข้าไปตามดูใน IG ของทั้งคู่นั้น ก็มักจะออกมาอัปเดตความหวานด้วยกันบ่อยๆ และตอนนี้น้องดีจ้าอายุได้ 5 ขวบแล้ว และยังฉายแววความหล่อเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีหรือเปล่า ว่าน้องดีจ้าจะได้กลายเป็นพี่ชายสุดหล่อแล้ว เมื่อคุณแม่แนนเปรมิกาได้โพสต์ภาพขณะที่ตนมีน้องดีจ้าคนแรกที่ถ่ายคู่กับหนุ่มเขตต์ ฐานทัพและยื่นดอกไม้ให้สาวแนทพร้อมกับแคปชั่นว่าฮึฮึครั้งหนึ่งในชีวิต และแท็กหนุ่มเขตอีกด้วย และไม่รอช้าหลังจากคุณพ่อได้เห็นภาพ ก็รีบเข้าไปตอบคอมเมนต์คุณแม่อย่างไวไว้ด้วยว่าอีกสักครั้งปะล่ะราวกับว่าต้องการมีคนที่สองหรือเปล่างานนี้มีลุ้นกันเลยครับว่าครอบครัวของหนุ่มเขตจะเดินหน้ามีคนที่สองหรือไม่ งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะมีเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับต่างรีบเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งคู่นั้นเดินหน้ามีคนที่สองและยังขอให้เป็นผู้หญิงอีกด้วย คุณพ่อออกตัวขนาดนี้แล้วคุณแม่ล่ะครับว่ายังไงพร้อมจะมีคนที่สองกันหรือยังแค่คนแรกยังดีใจขนาดนั้นแล้ว คนที่สองจะดีใจขนาดไหนโมเมนต์ต่อไปแฟนคลับคงต้องได้เห็นพี่ชายอย่างน้องดีจ้าได้ช่วยคุณแม่ดูแลน้องสาวและเล่นด้วยกัน เราอาจจะได้เห็นโมเมนต์พี่น้องของครอบครัวฐานทัพก็ได้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ